สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่ได้เข้ามารับชมนะคะ ช่องคุณมุกพาเที่ยวพาทัวร์นะคะ วันนี้พบกับช่องคุณมุกพาเที่ยวแล้วก็พากินนะคะ วันนี้เราจะมากินอะไร เพื่อนๆมาดูนะคะ เพื่อนๆพี่ๆมาดูนี่ ปลากระป๋องค่ะ อาหารสุดยอดของอาหารก็คือยำปลากระป๋องนะคะยำปลากระป๋องวันนี้ใส่อะไรบ้างก็มีพริกสด อันนี้ยำเองสไตล์ตัวเองทำเองนะคะ มีพริกสดแล้วก็มีอะไรนะหอม ผักหอมป้อมนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปนิดนึงนิดนึงพอเป็นพิธีนะคะ แล้วก็ผักนี่มีอยู่ในตู้เย็น มีอะไรบ้างก็ขนออกมานะคะ แล้วก็มากินอันนี้ข้าวเปล่าแห่เรามากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอันนี้บีบมะนาวลงไปแล้วลองชิมดูก่อนปลากระป๋อง โอเค นี่นะคะ ปลากระป๋องมาค่ะเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนมากินยำปลากระป๋องกับข้าวเปล่าด้วยกันวันนี้นะคะ มีลองชิมดูก่อน เห็นเขาบอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตนะคะ ช่วงนี้ อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก กินกับมะเขือนะ ปลากระป๋องตัวโตๆนะคะ ยุคนี้ยุคประหยัดค่ะ เรากินข้าวกับปลากระป๋อง มาค่ะเพื่อนๆ แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อค่ะ แตงกวาเหลือ แล้วก็เอาเป็นผักก็ได้ แต่ได้วันนี้ไม่ได้ออกไปซื้อหัวหอมมา นี่ค่ะเพื่อน เพื่อนๆมาเด้อค่ะปลากระป๋องคำใหญ่ๆ มีคนบอก ถ้าเผื่ออยากใส่ พริกผงนะคะ แล้วก็เอามาเลย บางคนก็ชอบใส่พริกผง แล้วก็ใส่พริกสดก็ได้พริกผงก็ได้แล้วแต่เรานะคะ บีบมะนาว เปรี้ยวๆนิดนึง จะอร่อยมาก มาเด้อค่ะเพื่อนๆ ปลากระป๋องกระป๋องนึงก็ประมาณสองสามตัว สามตัวครึ่ง สองตัวครึ่งประมาณนี้แหละค่ะ แต่นี่ก็ได้ตัวใหญ่อยู่นะเพื่อนๆ ตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ ถ้าใครแบบช่วงนี้นะคะ ยุคประหยัดไปเลย เดินไปซื้อปลากระป๋องมา กระป๋องหนึ่งมากินกับข้าว นี่ค่ะเพื่อนๆ มาเลยคำใหญ่ๆ มากินด้วยกันเนี่ยค่ะ ผักไม่มีอะไร ผักสลัดอยู่ในตู้เย็นนะคะ มากินเลย นี่ค่ะ ปลากระป๋อง ไม่เละด้วยนะ เนื้อดีมาก มาค่ะเพื่อนๆ ข้าวกับปลากระป๋อง ผัก ผักสดๆ แซ่บ แซ่บๆ นัวๆ น้ำมันนะคะ น้ำนี่ก็เข้มข้นมาก กินกับข้าวด้วยเลย เพื่อนๆ ดู หอมมะนาวด้วยนะคะ บีบมะนาวไปประมาณสามชิ้น มาค่ะพี่น้อง มา มาเด้อ ปลากระป๋องแซ่บๆ จ้า อร่อยค่ะ คำโตๆ กินกับข้าวเปล่าค่ะ อร่อยจริงๆ อิ่มไปได้มื้อหนึ่งพอดี กระป๋องหนึ่ง ถ้าเรากินคนเดียวก็กระป๋องหนึ่งอะค่ะ พอดีอิ่ม แต่ถ้ากินทั้งบ้านก็น่าจะสองกระป๋องขึ้นนะ เพื่อนๆ ถ้าไข่เจียวด้วยนี่ก็สุดยอด ถ้ากินไข่เจียวด้วย นี่นะคะ ผักสดๆ จัดไปเลยกับปลากระป๋อง นี่ กินไปเลยกับข้าว ข้าวร้อนๆ ค่ะ ข้าวร้อนๆ อื้อหือ มาเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ เนื้อปลากระป๋อง ว้าบเลยค่ะ อื้อหือ เมนูบ้านๆ เมนูประจำบ้าน แต่ก็อร่อย เพื่อนๆ ที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้กับทุกๆ ท่านได้รับ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็มาพบกันในช่วงสุดท้ายแล้ว ข้าวหมดแล้วนะคะ ยำปลากระป๋องอร่อยมากเลย เผื่อเพื่อนๆ นะคะ พี่ๆ FC แฟนช่องคุณมุกพาเที่ยวพาทัวร์อยากทำนะคะ ลองทำดูง่ายๆ ค่ะ ปลากระป๋องก็หาซื้อได้เลยตามร้านค้าทั่วไปนะคะ แล้วก็มาทำได้เลย ได้แล้วหนึ่งอิ่มใน 1 วันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับทางช่องคุณมุกพาเที่ยวพาทัวร์นะคะ แล้วก็ ขอให้สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ FC แฟนช่องคุณมุกพาเที่ยวพาทัวร์ทุกท่านนะคะ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ